สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์สบายๆนะครับวันนี้ก็มาพบกันในช่วงค่ำนะครับในช่วงค่ำนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมกับช่อง aconztv กันต่อเลยนะครับเมื่อช่วงต้นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าไอ้เงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่นั่นก็คือตัวผมเองนะที่ผมเองกำลังย้ายตัวแพลตฟอร์มนะครับในการเล่นเกม ที่เล่นอยู่นะครับย้ายไปอีกตัวระบบแพลตฟอร์มหนึ่งกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า นะครับนั่นก็เพราะว่า ผมมองว่าในช่วงตอนนี้นะวันนี้นะครับการที่ผมจะได้เล่นตัวเกมต่างๆที่ตัวแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยอาจจะไม่สะดวกสำหรับผมนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองกับตัวเกมที่ผมอยากจะเล่นในช่วงวันนี้นะครับนั่นก็คือตัวเกม Prince of Persia นะครับ The Lost Scroll นะครับของ Ubisoft นะครับที่เป็นตัว demo แล้วก็เกม Granblue Fantasy Relink นะ
Attempt to cast open the gates once more.
ครับที่เป็น demo เหมือนกันนะอ่าซึ่งผมเองเนี่ย
You can tell primal beasts were weapons created by Astrals.
หา ตัว Granblue ตัวเนี้ย บนตัว
Their powers are capable of untold destruction.
Xbox Series เนี่ยไม่เจอนะครับไม่เจอก็เลยอ่ะโยกมา กลับมาอยู่ที่ตัวเครื่อง
Primal beast.
PlayStation ห้านะครับก็ลองโหลด demo มาเล่นมาเล่นก่อนนะครับก็เรียกว่า
Is that what you call primeval gods? I sense something.
ตัว
Can't put a finger on what.
แพลตฟอร์ม อย่าง PlayStation ห้า เนี่ยก็ถือว่า ตอบโจทย์ในการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างได้ดีเลยนะในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเวลานี้เพราะว่าตัวกระแส ตัวเกมอย่าง Granblue เนี่ยที่ผมเข้าไปเห็นใน กลุ่ม ช่องทางโซเชียลนะครับที่ผมเข้าไปคลุกอยู่เนี่ยก็เรียกว่าแพลตฟอร์มอื่นนะครับระบบตัวแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยก็มีการพูดคุยถึงตัวเกมนี้นะครับที่อยู่บนตัวแพลตฟอร์มอย่าง PlayStation นะครับของเครื่อง PlayStation เนี่ย อย่าง เรียกว่ามีประปรายเลยนะทั้งๆที่มันเป็นตัวเครื่องเล่นเกมอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแต่สังคมของเขาเนี่ยก็จะโฟกัสกับอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับก็เรียกว่าทาง PlayStation เนี่ยก็สามารถที่จะ เข้าถึงนะครับเหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้ในวงกว้างนะครับที่จะต้องพูดถึงตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแผนการตลาดของทาง Sony อยู่แล้วนะครับที่เขาเองเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ตัวแพลตฟอร์มของเขาเนี่ย มีการพูดถึงให้ได้มากที่สุดนะครับในตลอดทุกช่วงเวลานะครับซึ่งสิ่งที่ Sony ได้ใช้มานั่นก็คือตัวเกมนะครับตัวเกมต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะมีให้เล่นแบบโดดเด่นกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆก่อนเสมอๆนะครับก่อนเสมอๆซึ่งครั้งนี้ก็ตัว Granblue Fantasy นะครับก็ ผมได้ลองเล่นนะครับของสายเกมนะครับตอนแรกก็ ไม่รู้นะผมไม่ใช่เป็นแฟนๆของค่าย เกมทั้งสองนี้เลยนะครับ ทั้งของ Ubisoft หรือว่าของ Cygames เนี่ยผมเฉยๆนะครับ ผมเฉยๆก็ได้ยินมาบ้างนะครับ ไปงานโตเกียวเกมโชว์อะไรเนี่ยก็มีการทำการตลาดมีการโปรโมทเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของเขานะ จนมาเมื่อวานนี้แหละที่ได้ไปพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับในแวดวงวงการวิดีโอเกมเขาก็พูดถึงเกมนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกว่า Cygames เนี่ยใหญ่มากนะครับใหญ่มากในประเทศญี่ปุ่นนะครับเรียกว่าเรียกว่ามีตังค์อ่ะเออผมก็เลยเออเดี๋ยวอาจจะหาข้อมูลของบริษัทเกมนี้เพิ่มเติมกันหน่อยนะครับเพิ่มเติมกันหน่อย ก็พอผมได้ลองเล่นทั้ง สองเกมนะครับที่เป็นตัว demo Prince of Persia นะครับมาพูดถึง Prince of Persia The Lost Crown กันก่อนนะครับที่เรียกว่าเป็นเกมตลาดเลยนะครับที่ทาง Ubisoft ทำออกมาเนี่ยเข้าถึง เกมเมอร์ในวัยแบบอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ ทำให้ย้อน การเล่นเกมในยุคสมัยก่อนๆได้พอควรนะครับเพราะว่าเป็นเกมแนวสไตล์ Metroidvania นะครับที่เดินด้านข้างนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีการปรับปรุงในเรื่องของตัวภาพกราฟิกเนี่ยให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับมากยิ่งขึ้นแล้วก็พัฒนาในเรื่องของตัวการออกแบบตัวละครนะครับหรือว่าตัวระบบ combat การต่อสู้ต่างๆเนี่ยให้มันดูมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยแต่ว่า ตัวเค้าโครงนะครับตัวเค้าโครงของตัวเกมเนี่ยก็เรียกว่าเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายแล้วก็เป็นตัวเกมที่ผมบอกเลยว่าไม่ขาดทุนแน่นอน <laughs> Ubisoft นะครับทำเกมออกมาแนวสไตล์นี้แล้วก็ ด้วยการออกแบบนะครับระบบเนื้อเรื่องต่างๆนะครับที่เป็นแนวเปอร์เซียอยู่แล้วนะครับกับ Prince of Persia เนี่ยก็เรียกว่ามันขายได้ของมันอยู่แล้วนะครับขายได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบเรื่องของตัวเหล่า monster ตัวบอสต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าอลังการนะครับอลังการนะครับก็ ไม่ขาดทุนนะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่า Ubisoft ออกเกมนี้ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็ถือว่า มีเกมดีๆให้กับแวดวงการวิดีโอเกมเนี่ยให้เล่นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเกมนะอีกหนึ่งเกมนะครับก็ถ้าใครยังไม่ลองโหลดลองโหลดตัว demo มาเล่นดูได้นะครับรับรองผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือ Granblue Fantasy Relink นะครับที่เป็นตัว demo นะครับผมก็ลองเล่นนิดนึงนะครับนิดนึงเพราะว่าเกมแนวตระกูลนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยนะแต่พอลองเนี่ยโอ้โหว้าวเลยนะครับต้องยกนิ้วให้เลยนะครับในการออกแบบระบบของตัวการใช้งานนะครับแล้วก็การบังคับด้วยจอย controller DualSense เนี่ยเรียกว่าคล่องเลยแหละคล่องเลยนะครับคล่องเลยแล้วก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเองน่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะไม่พลาดนะครับที่จะลองเล่นนะครับลองเล่นกับตัว Granblue Fantasy นะครับถ้าใครชอบเกมแนว action แนว role playing นะครับอ่า อาร์ พี จี หน่อยนะครับ multiplayer หน่อยอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าน่าจะมีอีกเกมหนึ่งที่สามารถเล่นได้กันอีกยาวๆเลยกับ Granblue Fantasy Relink นะครับ Relink นะครับก็อันนี้แหละก็ถือว่าเป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาพูดคุยกับตัวเกม สอง เกมสำหรับคนที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า อยู่นะครับลองโหลดมาเล่นเลยนะครับผมลองผมบอกเลยว่าหนึ่งในสองเกมเนี่ยต้องทำให้เพื่อนๆไม่ผิดหวังหรือว่าบางคนก็อาจจะ รู้สึกชอบทั้งสองเกมเหมือนกับผมที่ได้สัมผัสนะครับที่ได้สัมผัสนะครับและในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับที่ได้รับชมในตัวคลิปนี้เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ผมเองก็จะมีตัวข้อมูลต่างๆมาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น แต่เขาคงจะโฟกัสทางฝั่ง PlayStation หน่อยเพราะว่าตอนนี้โอ้โหข้อมูลต่างๆของทางฝั่ง PlayStation เนี่ยมันออกมาเยอะจริงๆนะครับและตัวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเมื่อวานวันศุกร์เนี่ยที่ไปพบเจอเพื่อนๆนะครับ ได้พูดคุยกันเนี่ยเรียกว่าพูดคุยกันแต่ในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มฝั่ง PlayStation กันซะเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวผมเองก็จะเอามาแชร์เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ